ใครจะคิดว่าการเตรียมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จะเป็นเรื่องง่าย แต่ที่น่าแปลกใจคือมีรายละเอียดที่คนในสังคมหลายคนอาจพลาดไป นางสาวซาบีดาไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ได้เปิดเผยถึงการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมความคืบหน้า การจัดสร้างพระเมรุมาศ รวมถึงการบูรณะปฏิสังขรณ์ราชรถ และพระยานมาศ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของพระราชพิธีครั้งนี้ ด้วยความร่วมมือของนายประสบเรียงเงินปลัดกระทรวงวัฒนธรรม และทีมงานที่เกี่ยวข้องที่โรงราชรถพิพิธภัณฑสถานแอร์ แห่งชาติพระนคร ซึ่งเป็นการตรวจสอบให้แน่ใจว่าทุกขั้นตอนดำเนินไปอย่างประณีตงดงาม และสมพระเกียรติสูงสุด เพื่อความสมบูรณ์พร้อมของพระราชพิธีที่สำคัญครั้งนี้นางสาวซาบีดายังเพิ่มเติมว่า การตรวจเยี่ยมครั้งนี้ไม่ใช่แค่การตรวจสอบทั่วไป แต่เป็นการให้ความสำคัญกับรายละเอียดทุกประการ เพื่อให้พระราชพิธีนี้เกิดขึ้นอย่างสมพระบารมีและสมพระเกียรติ แต่คุณคิดยังไง คุณเห็นด้วยกับความสำคัญของการตรวจเยี่ยมครั้งนี้หรือไม่ หรือคุณมีมุมมองอื่นที่น่าสนใจ มาร่วมพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ